สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวนะฮะงานติดตั้งชุดแต่งรอบคันนะฮะเป็นชุดแปลงนะฮะเป็นชุดแปลงหน้าสำหรับตัว Fortuner 2.8 นะครับผมตัวนี้แปลงเป็นตัว TRD 2 นั่นเองนะฮะเป็นอะไหล่ใหม่แท้ทั้งหมดนะฮะพร้อมสีจากโรงงานเลยนะฮะแล้วก็จัดเต็มไปด้วยคาร์บอนแท้ F1 นะฮะ สุดสปอร์ตพรีเมียมเลยทีเดียวนะฮะเริ่มจากตัวนี้เลยฮะเบ้าไฟตัดหมอกนะฮะ TRD 2 คาร์บอน F1 นั่นเองนะครับผม คิ้วไฟหน้านะครับผม เป็นคิ้วไฟหน้าคาร์บอนลาย F1 นะฮะแล้วก็ไล่มาตัวกระจังหน้า part อะไหล่แท้ลาย F1 นะฮะมาพร้อมกับตัวโลโก้แก้วนะฮะเป็นโลโก้เรดาร์นะครับผม part แท้นะฮะพร้อมกับตัวครอบใต้กระจังลาย F1 เช่นเดียวกันนะฮะสวยงามมากนะครับผม สำหรับตัว Fortuner นะครับ สีดำเข้ากับ F1 นี่ดุดันมากๆเลยนะครับผม ไปดูด้านข้างกับด้านหลังกันนะฮะด้านข้างก็จะมีตัว ครอบกระจกนะครับผมเป็นกระจกเป็นไฟเลี้ยวนะฮะแบบวิ่งนะฮะมาใหม่เลยล่าสุดเลยนะครับผม ด้านหลังเองก็จะเป็นตัวกันชนท้ายนะฮะ TRD 2 นะครับผม มาพร้อมกับคิ้วท้ายนะฮะลาย F1 แล้วก็โลโก้แก้วนะครับผม เป็นสี smoke นะครับผม นี่เลย ตัวกันชนเป็นสีดำนะครับเมทัลลิก218นะฮะพร้อมกับตัวไฟทับทิมท้ายทรงเบนซ์นะครับผม นี่เลย ท่านใดครับ Fortuner ตัวธรรมดานะฮะเป็น 2.4 หรือ 2.8 อยู่นะฮะสนใจที่จะแปลงหน้าเป็น TRD แบบนี้นะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ LK Auto ได้เลยนะครับผม พร้อมจัดหล่อๆให้แบบนี้เลยนะฮะโอ้โหไฟเลี้ยวสุดล้ำนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม LK Auto ด้วยนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ